โดนกันเยอะ แล้วเขาก็ให้ผม จ่ายไป งวดหนึ่งแล้วเขาจะทำ รอจ่ายมันไปเดือนหนึ่ง
แล้วนะป้าออกมาแล้วเดือน5 โมง 5:40มั้ง5 โมงฮะบอกว่าไปเอาเงิน ป้ามาคนเดียวนะไม่ต้องเอาใครมามาคนเดียว
ไปเอาที่ไหนอ่ะ
ที่วัดบ้านไผ่ตรงที่ไปขึ้นรถนะ
ได้เงินเท่าไหร่อ่ะ
ได้เงินมา65,000
แล้ว
ตอนนี้เขาก็บอกป้าว่า แต่วงเงินป้า เป็นหนี้เขา162,000
อืม
เป็นป้าเป็นหนี้162,000นะแต่ป้าได้รับเงินแค่65,000
เป็นหนี้ใครอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็ว่าเป็นหนี้ ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ตัวตนว่าเป็นหนี้ใครเดี๋ยวก็จะมีมาเก็บป้าเองมัน
อืม
ตอนนี้แต่ป้าต้องส่งเขาเดือนละ7,500อ้าวป้าก็ว่าอย่างนี้ไอ้สั้นได้เงินตก300,000ไอ้สั้นส่ง7,500แล้วป้าได้เงินแค่65,000ให้ป้าไปส่งเท่าไอ้สั้นได้ไงตั้ง7,500จะไหวบอก แรก เริ่มแรกเลยใช่ไหม เขาไปนัดขึ้นรถที่วัดบ้านไผ่ นัดไปขึ้นรถที่วัดบ้านไผ่ออกจากบ้านไผ่ไปถึงวังน้ำเย็นประมาณเที่ยง ตอนนี้เขาให้นั่งอยู่บนรถไม่ให้ลงจากรถ เวลาก็จะเรียกไปลงไปทีละคนไปทีละคนแล้วตอนนี้ไป เอาบัตรไปก็ดูว่าใครผ่านไม่ผ่านใครไปติดค้ำประกันไปติดอะไรไหมยังออกรถอยู่ไหมยังส่งไม่หมดเลยอันนี้ไม่ผ่าน ตอนนี้ พอเข้าบัตรป้าไปถ้าสแกนหน้าป้าก็บอกป้าผ่าน ป้าก็ดีใจเลยดีใจจะได้เงินว่าผ่าน คนไหนผ่านก็จะบัตรไป เอาบัตรไปเอาบัตรป้าไปตั้งแต่วันที่14 กรกฎาคม จะเป็นครึ่งเดือนก็ไม่บัตรมาคืนป้า
อืม
ป้าก็เริ่มใจไม่ดีแล้วว่าเอาบัตรเราไปกู้เงินเป็นหนี้ก็ตก200,000พี่สาวป้า
เดี๋ยว เขาเอาแค่บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ย ให้เขาไปแล้วก็รออีกประมาณเกือบถึงครึ่งเดือน
อืม
แล้วก็ไปอันเนี้ยไปทำ เขาก็พาไปทำไปสแกนหน้าแค่เนี้ย แล้วก็รออีกเกือบเดือน ถึงได้โทรศัพท์มา แล้วก็ เขาก็เอาโทรศัพท์มาให้เรา ดู แต่ ตังมัน ได้ไม่ไอ้นี่ มันโดนหักเยอะครับ
ที่พี่ไปกู้เนี่ยไปกู้จำนวนเท่าไหร่ล่ะยอดเงิน
ยอดมัน 160,000ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
มัน
พี่ได้รับเงินเท่าไหร่อ่ะ
เขาก็ รับแค่40,000
แล้วก็40,000
ครับ